สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาทำการสาธิตการเชื่อมต่อนะครับในส่วนของ ทีวี LG นะครับในส่วนของ HDMI 2 นะครับผม เริ่มต้นนะครับใช้รีโมทควบคุมนะครับเลือกเมนูในส่วนของ Input นะครับตรงนี้นะครับ และเลือกมาที่ HDMI 2 นะครับแบบนี้นะครับ ด้วยการกดลูกศรนะครับหลังจากนั้นเมื่อเลือกตรงเมนูแล้วกดปุ่มโอเคครับ นะครับนี่ก็คือหน้าตาในส่วนของการต่อแบบ Wecast นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผู้ที่จะใช้งานนะครับเข้าไปในส่วนของมือถือของผู้ที่ใช้งานนะครับ เลือกเมนูนะครับในส่วนของ Wi-Fi หรือเน็ตมือถือก็ได้นะครับทำการเปิดเพื่อทำการค้นหาสัญญาณของ Wecast หลังจากนั้นนะครับ จะทำการเชื่อมต่อ Wecast นะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านตามปกตินะครับหลังจากนั้นก็จะทำการใช้งานผ่านระบบมือถือได้นะครับ หลังจากที่เราเปิดในช่องในส่วนของ Wecast ด้านหน้าจอทีวีแล้วนะครับเราก็จะเข้าสู่ในโหมดของมือถือนะครับไปที่เมนูตั้งค่า นะครับหลังจากนั้นเปิดสัญญาณ Wi-Fi เพื่อทำการเชื่อมต่อ นะครับ ค้นหา Wi-Fi ที่มีชื่อของ Wecast ด้านล่างตรงนี้นะครับ ทำการเลือกครับ และก็จะทำการใส่รหัสผ่านนะครับด้านบนตรงนี้ นะครับด้านบนตรงนี้นะครับก็คือ1ถึง8นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ในการล็อกอิน Wi-Fi ของ Wecast นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเข้าเมนูในส่วนของสะท้อนหน้าจอ นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จแล้วนะ เลือกเมนูสะท้อนหน้าจอครับรอชื่อสัญญาณ Wecast ส่งกลับมาหลังจากนั้นเลือกที่สัญญาณ Wecast ครับ รอสักครู่ จะทำการเชื่อมต่อและส่งสัญญาณภาพจากมือถือไปยังทีวี LG ครับ ผลที่ได้จะเป็นแบบด้านบนนะครับของทีวี แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับใช้งานได้เลย